Hello student, how are you? I am teacher Pchy Pitchakarn แก่นจักร Today we are going to study English subject. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะ ก็มาพบกับคุณครูพิชการแก่นจักรนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้แรกนะคะในวันนี้ค่ะ สำหรับในรายวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะ ก็จะเป็นคุณครูพิชการหรือคุณครูผักบุ้งนะคะ ที่จะเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะได้ศึกษากันนั่นก็คือ Asking about the weekend ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะกับช่วงเวลาที่ผ่านปิดเทอมมันแสนยาวนาน แล้วก็จะมาพบกันในเทอมใหม่ในวันนี้นะคะ แต่ ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มเรียนเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ คุณครูก็อยากจะขอทบทวนความรู้นะคะในเกี่ยวกับภาษาอังกฤษหน่อยนะคะ ว่านักเรียนจะยังมีคงความรู้ที่คงทนหรือจะ ลืมเลือนไปบ้างอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนำสมุดนะคะ ปกอ่อนเล่มสีเหลืองนะคะนำสมุดปกอ่อนของโรงเรียนเล่มสีเหลืองนะคะ หรือถ้าใครยังไม่มีสมุดที่โรงเรียนแจกให้นะคะ นักเรียนก็ใช้สมุดอะไรก็ได้ อาจจะเป็นสมุด เก่านะคะ ที่นักเรียนยังใช้ไม่หมดนำมาใช้ซ้ำได้คุณครูไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ว่างนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนชื่อ จริงนามสกุลและชื่อเล่นของตนเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นะคะ activity แรกนะคะที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนทำแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ ก็นั่นก็คือให้นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมานะคะ แล้วลองเขียนชื่อจริงนามสกุลและชื่อเล่นของตนเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ให้นักเรียนฝึกดูนะคะว่าจะเขียนได้หรือไม่ หลังจากที่ฝึกเขียน ชื่อนามสกุลและก็ชื่อเล่นของตนเองแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียน เขียน A ถึง Z หรือ A ถึง Z นะคะหนึ่งรอบทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กค่ะ หูป.5 แล้วนะคะ นักเรียนขึ้นชั้นป.5 แล้ว ยังเขียน A ถึง Z ได้หรือไม่ ลองดูนะคะ เอาละค่ะ หรือนักเรียนเราจะเรียนกันไปก่อนแล้วเราค่อยหรือแล้วนักเรียนนะคะ ค่อยกลับไปเขียนเป็นการบ้านเป็นภาระงานที่ครูฝากให้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หรือระหว่างนี้ใครจะ pause วิดีโอคุณครูแล้วก็นั่งเขียนชื่อ แล้วก็ ABC ไปพลางๆก็ได้นะคะ แล้วก็นักเรียนหยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ เล่มสีชมพูนะคะสำหรับป.5 เรานะคะ ก็จะใช้ภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะของ Smart English นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูสังเกตดีๆ จะมี 2 แบบที่นักเรียนได้ไปใช่ไหมคะ จะเป็น 2 แบบนี้คล้ายคลึงกันเลยนะคะ แต่ว่าอันนึงนะคะที่เป็นหนังสือเรียนก็จะเป็นสีชมพูเข้มแล้วนะ แล้วก็เขียนว่า Student Book นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นหนังสือจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนกว่านิดนึง แล้วก็จะเขียนว่า workbook นะคะ นักเรียนหยิบให้ถูกนะคะ เอาละค่ะ แต่ที่เราจะใช้การเรียนนั่นก็คือหนังสือ Student's Book เล่มนี้ค่ะได้มาแล้วนะคะ นักเรียนเปิดไปเลยค่ะบทแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะ Unit 1 at the weekend นะคะ Unit 1 at the weekend เอาละค่ะ เราก็จะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ Listen and say เดี๋ยวเรามาดูนะคะบทสนทนาของเด็กสองคนนะคะว่าเขาจะพูดอะไรเกี่ยวกับ at the weekend บ้างค่ะ Hi Emma, how are you? สวัสดีเอมม่า เธอเป็นอย่างไรบ้าง Pretty good, thanks, Dan. How was your weekend? ก็ดีนะ ขอบคุณมากแดน How was your weekend? วันหยุดสุดสัปดาห์ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง It was great. มันดีมากเลย What did you do? เธอทำอะไรบ้าง I visit my grandparents. We went shopping and watched a movie. ฉันไปเยี่ยมปู่ย่าตายายมา แล้วพวกเราก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็ดูหนังด้วยกัน How was your weekend? It was okay. On Saturday, I just stay at home and play game online. มันก็โอเค ในวันเสาร์ ฉันแค่อยู่กับบ้านแล้วก็เล่นเกมออนไลน์ What did you do on Sunday? แล้วเธอทำอะไรในวันอาทิตย์ In the morning, I went to the temple with my family, and then I had a piano lesson in the afternoon. ในตอนเช้า ฉันไปวัดกับครอบครัวของฉัน แล้วก็หลังจากนั้นฉันมีเรียนเปียโนในตอนบ่าย อันนี้นะคะก็คือบทสนทนานะคะของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง2คนนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าที่คุณครูทำตัวสีแดงหรือขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะว่าจะมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการถามนะคะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ How was your weekend? How was your weekend? ที่คุณครูได้พูดพาอ่านบทสนทนาไปตอนต้นนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย How was your weekend? วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นอย่างวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งคำว่า was แปลว่าอะไรนะคะ เป็นรูปของอดีตหรือ past simple นะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ต่อไปคำถามที่2ค่ะ What did you do? What did you do? แปลว่า คุณทำอะไรบ้าง นักเรียนเห็นสังเกตไหมคะที่คุณครูขีดเส้นใต้นะคะคำว่า did แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าทำนะคะ ซึ่งเป็นรูปอดีต แปลงมาจาก do นะคะ do คือปัจจุบัน did คืออดีตนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือคำถามที่เราจะใช้ในบทเรียนที่1นี้นะคะ นักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคแรก ว่าตามคุณครูนะคะ How was your weekend? อีกครั้งค่ะ How was your weekend? เราก็จะใช้ถามนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือใครก็ได้ที่นักเรียนอยากถามว่าวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นอย่างไรบ้าง เรานักเรียนก็สามารถถามได้เลยนะคะ ต่อไปประโยคที่2นะคะ ว่าตามครูนะคะ What did you do? อีกครั้งค่ะ What did you do? คุณทำอะไรบ้างนะคะ นักเรียนหลังจากที่นักเรียนถามว่า How was your weekend? ได้คำตอบมาแล้วนักเรียนก็ถามต่อว่าแล้วคุณทำอะไรบ้าง What did you do? ใช่ไหมคะ ง่ายมากๆค่ะ นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตนเองดูนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตอบค่ะ answers ซึ่งการตอบนะคะก็คุณครูนะคะก็ได้ถามไปแล้ว 2 คำถามใช่ไหมคะ ดังนั้นการตอบก็จะมี 2 คำถามเช่นเดียวกัน การตอบคำถามแรกนะคะ it was จุดๆๆอันนี้นะคะก็จะใช้ตอบในกรณีที่เราถาม how was your weekend ใช่ไหมคะ ซึ่งเรามาดูกันเลยค่ะว่า การตอบมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่าง It was great มันยอดเยี่ยมมากๆ It was good มันดีมาก It was okay มันก็โอเคนะ หรือจะ It was boring น่าเบื่อ มันช่างน่าเบื่อซะเหลือเกิน ซึ่งการตอบ it was นี้นะคะ เราก็จะใช้ตอบกับประโยค How was your weekend ยกตัวอย่างเช่น คุณครูถามนักเรียนว่า How was your weekend นักเรียนก็จะต้องตอบ It was จุดๆหนูจะตอบ It was great It was okay It was boring ก็ได้ค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะการตอบประโยคที่ 2 ที่ถามว่า What did you do นะคะ คุณทำอะไรบ้างนะคะ การตอบก็จะเป็นฉันทำจุดๆๆฉันทำนู่นทำนี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I visit จุดๆๆซึ่งคำว่า visit คืออะไรคะเยี่ยมนะคะ visit นักเรียนจะสังเกตที่เติม ed นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะคะ past simple tense นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพูดในโอกาสต่อไปนะคะ หรือ I watch จุดๆฉันดู I watch TV I watch movie ฉันดูภาพยนตร์ ฉันดูทีวี เป็นต้นนะคะ หรือจะตอบว่า I went จุดๆ went คืออะไรคะ went ก็คือไปนะคะ ซึ่งเป็นอดีตของคำว่า go นะคะ I went to the temple I went shopping ฉันไปช้อปปิ้งมา ฉันไปวัดมานะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ I stay แปลว่าอะไรคะ stay อยู่พักหรืออาศัยอยู่นะคะ I stay at home ฉันพักอยู่บ้าน ฉันอยู่บ้าน และสุดท้ายนะคะ I played นะคะ I play จุดๆ play แปลว่าอะไรคะ เล่นค่ะ ฉันเล่น I play football I play game online ฉันเล่นฟุตบอล ฉันเล่นเกมออนไลน์ เป็นต้นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะสังเกตว่าคุณทำอะไรบ้าง What did you do นะคะ เราก็จะตอบเป็นในรูปของประโยคที่เป็นอดีตหรือ past tense นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกในโอกาสต่อไปค่ะ เรามาดู activities กันดีกว่าค่ะ Activity A เอาละค่ะ Activity A นะคะ ให้นักเรียนดูจากกรอบที่คุณครูนำมาให้นี้นะคะว่า แล้วนักเรียนก็นำไปเติมนะคะ ในข้อความของบทสนทนาของเด็กสองคนที่เรากำหนดมาให้นะคะ ให้นักเรียนเลือกจากกรอบนี้ค่ะแล้วมาเติม ซึ่งในกรอบนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน did was visit great play shopping ซึ่งเด็กสองคนนี้นะคะ เขากำลังสนทนากันเรื่องอะไรเอ่ย เรามาดูเด็กผู้หญิงคนแรกนะคะ Hi Tom how จุดจุด your weekend นักเรียนจะเติมอะไรคะ Hi Tom สวัสดี Tom how จุดจุด your weekend ตอบได้ไหมคะ นักเรียนเลือกอะไรเอ่ย เลือก was ค่ะ สวัสดีทอม วันหยุดสุดสัปดาห์ของเธอเป็นยังไงบ้าง แล้วทอมก็ตอบว่า it was จุดจุดจุด It was อะไร It was did It was visit It was great <laughs> ได้คำตอบแล้วนะคะ It was great ได้ใครตอบถูกบ้างคะ เยี่ยมค่ะ แล้วมาดูสถานการณ์ที่ activity B กันนะคะว่า B คุณครูให้ทำอะไรเอ่ย Circle two past tense verbs in each group นะคะ ซึ่งเรามาดูตัวอย่างนี้นะคะ ให้วงกลมตัวที่เป็น past tense นะคะว่ามีข้อไหนบ้าง ซึ่งในแต่ละข้อก็จะมีสิ่งที่เป็น past tense อยู่ 2 ข้อความนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ มี played have visit work คำไหนบ้างคะที่เป็น past tense คำว่า play and visit ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกอ่ะ <laughs> หูวงให้ละ ข้อแรกนะคะมี had go watch look ข้อไหนบ้างคะ had ใช่แน่นอน อีกอันนึงก็คือ watch ที่มี ed ค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ stay did are leave คำไหนบ้างคะ ง่ายมากเลย ข้อแรก Did ว้าว และข้อสุดท้าย leave เก่งมาก ๆ ค่ะ นักเรียนอาจจะยังไม่รู้ความหมายนะคะ leave แปลว่า อยู่นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ was study went right ข้อไหนคะ ข้อนี้ไม่ยากเลย แน่นอนคำแรก was and went เยี่ยมค่ะ ไหนใครตอบถูกทุกข้อเลย เก่งมาก ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะ ซึ่งสองกิจกรรมนะคะที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็สามารถเปิด workbook ไปดูได้นะคะ ง่าย ๆ เลย หรือนักเรียนจะเอาข้อความที่เราได้ทำกิจกรรมพร้อมกันไปเติมในหนังสือ workbook ที่หน้า 6 และหน้า 7 นะคะเปิดไปหน้า 6 หน้า 7 นักเรียนก็สามารถทำไปได้ หรือใครสามารถจะทำล่วงหน้าออกไปเยอะ ๆ ได้เลยก็ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับวันนี้นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง Asking about the weekend นะคะ ก็ฝากให้นักเรียนไปฝึกถามฝึกตอบกับตนเองหรือเพื่อนหรือครอบครัวด้วยนะคะ เพื่อจำกัดไม่ลืมความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Thank you, students. See you next time. Bye bye.